สวัสดีครับผม KYB Gamer นะครับวันนี้เราก็จะมาเทคนิคการเก็บเลเวลของ monk นะครับสายอาชูล่าจากเมื่อก่อนนี้เวลา monk สายอาชูล่าเวลาจะเก็บเลเวลกันก็คือต้องดูดอย่างเดียวนะครับดูดพีทวิ่ง turn มั่งดูดวิเอาไปดูดที่แมกมาไปดูดที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเมื่อก่อนนี้ monk สายเก็บเลเวล monk สายอาชูล่าจะเก็บเลเวลเองไม่ได้เลยต้องดูดอย่างเดียวยัน 99 แต่ตอนนี้นะครับเก็บเลเวลเองได้แล้วนะครับมาที่นี่เลยมาต่อยอนูนะครับตัวนี้นั่นเองตัวใหญ่ตัวนี้ก็อยู่ได้ยัน 99 ถ้าเราจะมาได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกล่อง elite มาแล้วนะครับกล่อง elite ขายกล่องตกกล่องละเท่าไหร่เองเดี๋ยวต่อยโชว์ตัวหนึ่งปักต่อยไม่ทันนะครับก็คือตอนนี้ elite ตกอยู่กล่องละประมาณ7บาท50 ตังค์นะครับกล่อง elite กล่องไหนกล่องนี้นะครับไม่ใช่กล่อง elite ดิเป็นกล่อง blue support กล่องละ100 point นะครับได้ blue 50ได้ blue 50 ขวดก็คือต่อยกันมันนะตอนนี้ monk ก็คือเก็บเลเวลเองได้สบายๆนะครับไม่ต้องไปพึ่งพีทไม่ต้องไปพึ่งคนดูดแล้วนะครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับสมมุติเปลี่ยน monk มาเสร็จ monk สายอาชูล่านะครับจะเน้นอัพ strength INT VIT นะครับสาย guild war พอเราเปลี่ยนอาชีพมาเสร็จแล้วปุ๊บนะครับให้เราอัพ skill อาชูล่าก่อนเลยอย่างแรกเพื่อที่เราจะมาต่อยเก็บเลเวลเองนะครับไม่ต้องไปพึ่งอาชีพอื่นเดี๋ยวผมจะลองเก็บเลเวลให้ดูนะครับแบบนี้บอกเลยว่าอยู่ได้ยัน 99 และเล่นมันด้วยฝึกเขาเรียกว่าเหมือนฝึก monk ไปในตัวนะครับเพราะว่าอุ้ยโอ้โหเมื่อกี้เจอแล้ววิ่งหนีอีกฝึก monk ไปในตัวเพราะว่าเวลาเรา guild war เนี่ยเราต้องใช้ไล่ลูกแก้ว5เวทต่อยพื้นอะไรคุ้มเนี่ยเจอแล้วต่อยไปทีนึง
เจอแล้วต่อยไปทีนึง
ไม่ได้แดกครับผมกระตุกกระตุกกระตุกอยู่แล้วยังไงตายวิงครับผมนี่เจอตัวนี้ต่อยไปทีนึงไม่ร่วงร่วงครับผมแค่นี้เองถ้าต่อยอย่างเท่เป็นไงก้มลงหมอบกับพื้นพอเวลาเราต่อยเสร็จเนี่ยอย่าเพิ่งรีบไปปั๊มนะครับต้องรอให้ cooldown มันหมดก่อนไม่งั้นเราจะเสียบูฟรีเนี่ยเราก็ปั๊มไปปุ๊บไล่5ลูกปุ๊บเดี๋ยววิ่งหนีก่อนต่อยพื้นแล้วก็ไล่อีก5ลูกแล้วทีนี้เราก็พร้อมอาชูล่าแล้วผมแนะนำว่าถ้าจะเล่น monk สายบิน monk สายต่อยนะครับก็ต้องพกวิงถ้าเราใช้ teleport เนี่ยมันจะเปลืองนะครับมันจะเปลือง SP ทีละ10เพราะว่าเดี๋ยวนี้ monk เดี๋ยวนี้ monster ในนี้เริ่มหายากแล้วคนเยอะมากคนมาแย่งกัน turn มาแย่งกันต่อยนะครับถ้าเป็นเนี่ยเจอแล้วต่อยไปทีโอ้โหไม่ทันก็คือตอนนี้มอนไม่เพียงพอต่อประชากรชาวเซิร์ฟทอแล้วนะครับนี่ผมจะให้ดูด้านขวานี้อันนี้ก็คือหมด cooldown แล้ว cooldown มันจะประมาณ10วิถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ไล่ใหม่ต่อยใหม่แต่งงานจริงๆแล้วถ้าใครเป็นสายประหยัดแบบว่าไม่มีตังค์ที่จะซื้อบูเลยเนี่ยเล่นสายแต่งงานก็ได้นะครับเล่นคนเดียว2จอหรือว่าจะเล่นคนละจอก็ได้เล่นกับเพื่อนเล่นกับแฟนเล่นกับใครก็แล้วแต่ก็คือมันสามารถให้ SP ได้ก็คือ skill นี้นะครับเราต้องใส่แหวนก่อน ใส่แหวนไปเสร็จปุ๊บแล้ว skill จะอยู่หน้านี้นะครับ อันนี้เป็น skill ให้ HP นะครับ 10% อันนี้เป็น skill ให้ SP แล้วก็อันนี้เป็น skill เรียก แต่ว่าไม่ได้เรียกได้ทุก map นะครับ อย่างเช่น map เนี้ยไม่สามารถเรียกได้ ก็คือมันน่าจะในดันน่าจะเรียกไม่ได้เลยนะครับ ต้องเรียกอยู่ข้างนอกดันอย่างเดียว เนี่ยเจอปุ๊บต่อยปัง อันนี้ผมปั๊มไอ้นี่ไม่เต็มไงก็เลยต่อยไม่ตาย รอบนี้ตายแน่นอน SP เต็มนี่ลูกตัวนี้ขอจะจะหนึ่งที ยังไง ทำไมกระตุกจังวะ ปั้งเข้าให้ 39,000 EXP เท่าไหร่ 47,000 เอง แสดงว่าเราไม่ได้เต็มๆ เอาใหม่เอาใหม่ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 17.2% เดี๋ยวรอหาตัวสักเต็มๆสักตัวหนึ่งดิ จะได้เท่าไหร่ นี่แหละตัวนี้แหละ อุ้ยมาตัวใหม่ด้วย โป้ง โอ้โหตัวละ 17.2 ตอนนี้ 18.4 ได้ตัวละเท่าไหร่ ตัวละ 1.2 เลยนะ เยอะนะเว้ย เยอะอยู่นะ ใช้ได้ เนี่ยต่อยปุ๊บไล่ปั๊มใหม่ เพลินเลยผมบอกเลยว่าเพลินมากเล่น monk เนี่ย เล่นได้ทั้งวันน่ะ เนี่ย อุ๊ย เกิดต่อหน้าอย่างนี้ต่อยไปครับร่วงไปดิ โอ้โห 19.6 ตัวละ 1.2% นี่ตัวนี้เดี๋ยวเจอกันปั๊มปุ๊บปุ๊บ เนี่ยสมมุติถ้าเราอยู่ในวอลเรากำลังโดนคนตีอยู่ครับ เราต้องไล่ไปด้วย ปั๊มไปด้วย ไปจังหวะนี้ snap ไม่มีด้วย วิ่งไปแล้วจังหวะนี้ฮึบ ต่อยเสร็จปุ๊บ วิ่งไงวิ่งหนี นี่เป็นไง KYB เริ่มมี step มาแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ มันไหมมันนะ ผมว่าผมเอาให้บูหมดเลยดีกว่า ต่อครับต่อ ปังเข้าให้ล่วงล่วง ผมลืมบอกเวลาเราต่อยอาชูล่าเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีจังหวะที่เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนต่อยค้างอะแล้วมันจะแบบเหมือนตัวเราจะลอยได้ประมาณ 4-5 วินะครับ เพื่อเอาไว้หนีหรือเอาไว้อะไรผมก็ไม่แน่ใจ นี่ตัวนี้ฮึบวิ่งมาต่อยเป้ง โอ้โห ไม่ล่วงว่ะ ถ้าใครจะสายล่าบอสนะครับ สายล่าบอสผมแนะนำเลย INT 99 Strength 99 แล้วก็ที่เหลือลง VIT แต่ถ้าเป็นสาย war ผมแนะนำว่าให้มี VIT สักประมาณ 70-80 นะครับ VIT 70-80 เพื่อไม่ให้ติด stun กำลังดี แล้วก็นอกนั้นก็ไปลง Strength กับ INT ความแรงของการต่อยเนี่ยจะขึ้นอยู่กับค่า INT นะครับ แล้วก็ค่า Strength 2อย่างนี้เท่านั้นสำหรับ monk สายอาชูล่าไปเดี๋ยวเราไปต่อยกันต่อ ต่อยให้บูหมด ตัวนี้เพื่อเธอโป้งเข้าให้ 40,000 หลับดีครับ นี่ตัวนี้เพิ่งเกิด โบ้งเข้าให้ 45,000 หลับไหลช่วงนี้นิรันดร์โอ้โหผมเล่นนี่ผมเล่นไปแค่แป๊บเดียวนะได้25 เปอร์แล้ว ถ้าเราเล่นแบบไม่สนใจเรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าเพลินๆเลยนะ ยิ่งเล่นยิ่งเล่นบ่อย ยิ่งเล่น monk พิวนะครับ แล้วถ้ายิ่งใครอัพ snap มาเนี่ย ฝึก snap ต่อยได้ด้วย มันสามารถ step นี้ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆจนเราชินเนี่ย สามารถเอาไปใช้ใน PVP ได้ด้วยนะครับ มันคล้ายกันเลย ต่อยแล้วก็ snap snap ไปแล้วก็ต่อยงานต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาตัวนี้ บังเข้าให้ล่วง เมื่อก่อนตอนที่ monk ยังไม่มาอาชีพที่ล่าบอสได้โหดก็น่าจะเป็น Hunter กับ Knight นะครับ แต่ตอนนี้ monk มาแล้วผมบอกเลยว่า Hunter กับ Knight ไม่ได้แดก MVP แน่นอนนะครับ ถ้า monk ได้ต่อยเนี่ยก็คือ MVP เด้งขึ้น monk ชัวร์ๆเพราะว่า monk ต่อยทีก็หลายหมื่นนะครับ ตัวนี้ อุ๊ย ตัวนี้ดีกว่าตัวใหม่ โป้ง มัน อะไรจะมันขนาดนี้ นี่ผมอยากจะจบคลิปนานแล้วนะเนี่ย แต่ผมแบบมันติดลมว่ะ โหวิ่งมาเจอ2ตัว ไม่อยากวิ่งหนีเลย ต้องบวกแล้วจังหวะนี้ โอ้โห ไม่ได้แดกสักตัวครับผม monk เนี่ยร่างต่อไปของ monk เนี่ยมันจะเป็นแชมเปี้ยนนะครับ แล้วก็แชมเปี้ยนจะเล่นมันกว่านี้อีกเยอะ เพราะว่าแชมเปี้ยนเนี่ย มันสามารถ ไล่ทีเดียวลูกแก้ว5ลูกเลย ไล่ลูกแก้ว5ลูกต่อยพื้น ไล่ลูกแก้ว5ลูกแล้วก็อาชูล่า ก็คือจะมันกว่า monk เยอะนะครับ monk เนี่ยมันเสียเวลาตรงที่ต่อยเสร็จต้องมาไล่ลูกแก้ว5ลูกกว่าจะต่อยพื้นกว่าจะอะไรเสียเวลานะครับก็เอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ การเก็บเลเวลของ monk สายอาชูล่านะครับ ใครที่อยากจะเล่นก็ไปปั้นมาเล่นได้ ไม่น่าจะยากปั้นวันเดียวก็ได้เล่นได้แล้วอาชูล่านะครับ มีงบเติมเงินสัก300นะครับ ซื้อกล่อง Elite มาปั๊มก็จบนะครับ โอเค คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกด Subscribe ด้วยขอบคุณครับ
Give it to me, give it to me, give it to me.